ปึ๊บ
ตั้งรอเลย
ครับ
รอขึ้นมาเลยปุ๊บตอนนี้ OBS ขึ้นมาแล้ว
ครับ
แต่ทีเนี้ย YouTube ของเรามันดีเลย์
อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะ
อันนี้
ดูไอ้ที่มาอย่างมาแล้ว
YouTube มาแล้ว
มาแล้ว
เนี่ยปุ๊บพอขึ้นมาปุ๊บ กำลังจุดธูปนะกำลังจุดธูปนะครับ
ครับ ครับ
พี่ก็ ใส่ข้อความไปเลย
ครับได้
มาอยู่ในกล้องใช่ไหมข้อความศักดิ์สิทธิ์ได้ทอง
คือ ศักดิ์ศรีได้ทองประธานพิธีเปิดนะโอเค
ครับ อย่างเงี้ยพี่อยากให้มันอยู่ตรงไหนอยากอยู่ตรง
โอเค
นี้
โอเค
สักพักนึงจะขึ้น YouTube
ได้
ต้องย้ายมา
ย้ายไปตรงเดิม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเทคนิคคือเราต้อง กด ตรงนี้ถ้าตรงนี้ก่อนสักนิดหนึ่งนะ
ให้นำมาก่อน
นิดนึง
เนี่ย
ครับมา
ก็เนี่ย เราก็ไม่อยากให้มันโชว์ตลอด เราก็ปิดซะมานี่ก็ ปิดแค่มองก็ปิดตา มันก็จะหายไปแต่ว่าเราต้องมาเปลี่ยนก่อนนะ เรา มันย้ายไปเนี่ย มันก็จะหายไป
ปิดก่อนแต่ย้ายก่อนเราต้องปิดก่อนนะปิดก่อนแล้วก็ไปย้ายนะ
ใช่ใช่ คือเราทำให้เสร็จก่อน
ใช่
ทำอย่างที่ทุกอย่างที่เราอยากให้เห็นเราอยากจะปิดอะไรเราอยากจะให้เห็นอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยส่งให้ มันดีเลยอยู่ นะ ก็ในสิ่งพวกนี้ ในสิ่งที่มันเป็นทำมาให้เรียบร้อยก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว มันก็ต้องมาซ้อมนะ
ใช่ต้องมาซ้อมซ้อมใช่ซ้อม
มาซ้อมก็พรุ่งนี้
ผมมาเยอะนะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ถือว่าเราโอเคแล้ว
ถือว่าเราทำนะ
วันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
วันนี้นะเดี๋ยวเราอันนี้เราจะตั้งตรงไหนดี
นั่นครับนั่น
มุมนู้นดีไหมที่ไม่ติดตั้ง
เพราะว่าถ้าตรงนี้มันก็จะดูแบบ
มุมนู้นไหม ผม มันเกะกับไม่ได้ตรงนู้นผมก็ไปหาผมต้องไปหามาตรงนู้นนะ
สายตาเขามอง
หาไอ้ โต๊ะหาโต๊ะหรือมาตั้งอะไรในนี้
เราก็ว่าหลบทำตรงนู้น
มาหลบไปแล้วหลังนั้นเลยนะ หลังนี้นะ
เดี๋ยวนะอันนี้มันมีแค่ปลั๊กมันต้องใช้อ๋อเราแยกกันมาเลย
ไม่เป็นไรไอ้นี่ไม่เกี่ยว
เราแยกปลั๊กกันมา
เอาเฉพาะนี้ไม่เกี่ยวเลย
จริงๆมันจะเก่งมากเลยนะถ้า เรื่องที่ เราก็ดูจากตรงนี้แล้วกันว่า มันเป็นที่ ที่เข้าถึงที่ผมได้ ไม่ได้ การคือ ในกรณีที่แบบ มือถือที่อาจจะ มือถืออยู่ได้
มองเห็น
กล้องก็จะเป็นกล้องที่
ตามประธานผม
เราคือเพราะว่าพระมันอยู่ หรือว่าเรา เลือกกล้องของเราเลือกสอง มือถือที่เลยมือถือ มันอาจจะไม่โชว์แต่ว่าปรับด้วย จริงๆไม่ได้
แล้วนอน
ที่เรา
นอน
แต่ว่าถ้าที่มีถ้า ไอ้ตัว OBS ของเรามันอยู่เราก็จะเห็นตรงนี้ ในหน้าจอมันก็จะเจอ หลุดไปไหม ใช่ แต่ถ้าตรงนี้มันก็จะดีเพราะว่าอย่างน้อยเรา สามารถที่จะดู เวลาไป ไม่มาเราก็ดีไหมถามอาจารย์สุวัฒน์ ถ้าเราได้อาจารย์ว่าไว้ตรงนี้ดีกว่า
เออไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดนะ
อยู่ข้างนอกได้นะอันนี้ตอน ใช่ จุดที่เรียนก็ใช้กล้องนี้
ใช่ใช่อันนี้ถือไว้แทน
มีวอลมาด้วยกันมีผอที่บ้านเขาก็ผม แต่จริงๆเนี่ย ถ้าเปลี่ยนกล้องตัวนี้เป็นกล้อง สมมติเขายิงกันภาพตรงนี้ครับ แล้วผมจะจับผมจะเอาเป็นคนแรก ข้อเสียของกล้องตัวนี้คือมันจับได้แต่มันซูมไม่ได้ ตอนนี้กล้องเนี่ยเราก็ ซูม แล้วก็ถอยกลับบ้านแล้วก็ถอยออกแล้วก็จับ ตัวนี้กล้องนี้ นี่ผมยังไม่ทดสอบนะว่าอันนี้คือกล้องที่ผมใช้อยู่ที่บ้าน ผมพี่อาจจะชัดกว่านี้ก็ได้ ผมไม่ได้เทส
ผมมีกล้องถ่ายรูปอยู่กล้องแต่ผมไม่ได้ใช้นานแล้วแต่ว่ากล้องเก่านะ
มันเทสได้แล้ว
เออ
ซูมได้ เราจะทำให้ ซูมตรงนี้
ใช่ใช่ มันซูมได้
ก็เราก็ถ้าพูดถึงนะ ถ้าพูดถึงจากไปเรื่องของโรงเรียนที่สอบนะ
เนี่ย
เนี่ยอันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้เลย ดีๆแล้วไม่สนแล้วคือ ได้ ใช้เครื่องนี้ แล้วต้องบอกว่า OBS มันไม่ได้ว่าโชว์แค่รูปภาพมันสามารถโชว์ โชว์สกรีนที่อยู่หน้าเครื่องได้ ถึงเราเปิด PowerPoint
เขา
PowerPoint ของเราก็
เราเขา
ขึ้นได้เลยขึ้นได้ ขึ้น OBS ได้
เออใช่ก็ที่ทำรูปหน้าทำไมมันก็ขึ้นเลย
ใช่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 ครับ
มันเกิดที่มี
พี่มี PowerPoint อยู่ไหม
มี
อันนี้ครับแหล่งเราจะเข้าแหล่งสื่อเนี่ยครับ
ครับเราก็แหล่งสื่อ
แหล่งสื่อเนี่ย
ครับแหล่งสื่ออยู่หน้านั่นเลย
เราก็จะเรียกดู
เดสก์ท็อป
เดสก์ท็อป
เดสก์ท็อป เยอะแยะเลย
เอา PowerPoint สักหน่อยครับอันไหนเนี่ย
เขานำเสนอมีอยู่ ลงข้างบนเนี่ยมีไหมข้างบนอย่างเงี้ย ไว้ข้างบนหน้า ที่สอบ การคิดเรื่องจิตศึกษา เอายุทธศาสตร์อะไรก็ได้ที่มีอยู่ก็ได้
เนี่ยครับ
ข้างบนข้างบนก็ได้ข้างบนมียุทธศาสตร์เตรียมสอบไม่มี นี่ก็ได้จิตศาสตร์แล้วข้างบนที่ทำไว้
โอเคได้ได้
ที่ของนี่
ได้
ที่มีอยู่นะ
ไฟล์มันมองไม่เห็นนะ อ๋อเราเลือกนี้นะเราต้อง
อ๋อ เป็น
โอเค
โอเค
ไฟล์อะไร
เมื่อกี้เราเรียกไอ้ที่
คือตอนนี้มันเข้ามาแล้ว
เอ
แหล่งสื่อเนี่ยแหล่งสื่อแต่ทีนี้
อแรงสื่อครับ
มันไม่โชว์ แหล่งสื่อ
อ๋อมันต้องขึ้นมาด้วยใช่ไหมขึ้นมาว่าจะ
อ๋อตะกี้เป็นการ เรียก
อ๋อ
หรือว่าต้องเปิดไฟล์ ไม่ใช่แหล่งสื่อเป็น show screen show screen จริงมันก็คือแหล่งสื่อนั่นแหละครับ แต่ว่า ภาพหน้าจอนะครับใช้วิธีนี้ก็ได้
อ๋อ
จากภาพหน้าจอ
ภาพหน้าจอที่เราฉายใน
ก็คือมันถ้ามันขึ้นหน้าจออย่างเงี้ยมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้
อ่าฮะครับ ภาพหน้าจอนะ อ๋อภาพหน้าจอคือเราฉายหน้าจอของเปิด PowerPoint ในจอเลย
มันจะออกเป็น เดี๋ยวก่อน นี่ผมว่าจะเจอปัญหาว่า เนี่ยมันอาจถูกย่อ
เออ เอออ๋อโอเค
หรือว่าต้องเปิดก่อนไปกลับมา ไม่เคย มาทำได้ ก็ เอานี้ก็ได้ครับ ลองไป สวยๆนี้
มาไหมมาไหมไม่มา เปิดมาแล้วนะโอเค
หน้าจอ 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 ขึ้นไม่ขึ้น หน้าจอ เลือกภาพที่จะจับจอภาพ หลักๆเราต้องรอ แชร์หน้าจอของเรา เอาละ เนี่ยปัญหาอยู่ตรงเนี้ยว่า เนี่ยครับปัญหาอยู่ตรงเนี้ย ผมยัง เราจะทำให้มันสู่สภาวะปกติยังไงนะ เบี้ยว
คือของ
อันนี้คือหน้าจอเรา ที่เราบอกเนี่ยจับภาพหน้าจอเนี่ย แต่บังเอิญว่า เนี่ย จะหมุน
อ๋อโอเคโอเคนี่อีกด้านหนึ่งนะ เป็นตัวที่แล้ว รู้สึกมันอยู่มุมไหนนี่มันอยู่มุมนี้อะไรเนี่ย
ลบก่อนเลยกันลบเลย
คือมันเอียงอยู่ โอเคนะ
เอาใหม่สิ ไหนสิ
อันนั้นมันมาจากภาพหน้าจอเมื่อกี้ของเดิมหรือว่า
ก็คือปัจจุบันที่ขึ้นที่หน้าจอโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ เอาใหม่นะครับ หน้าจอ
แต่เมื่อกี้หน้าจอเราเปิด
จับภาพหน้าจอ
เอาเปิดไว้เมื่อกี้
มันมีเหรอมันมีจับภาพหน้าจอกับจับภาพหน้าต่างดูเลย
หน้าจอทั้งหมดทั้งหน้าต่างตัว
เอาลองหน้าจอก่อนนะ
หน้าต่างตัวย่อ
หน้าจอ เดี๋ยวสร้างใหม่นะครับ ตะกี้ไหนแล้วนะ ตะกี้เลื่อนเป็น มาแล้ว นี่ครับ ตอนนี้ไอ้กล่องเนี้ยคือ กล่องนี้คือหน้าจอเรา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม รอก่อนนะ นี่คือหน้าจอของเรา ถ้าเราเปิดถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิด PowerPoint ของเรา
ครับ
หน้าจอเราเปิดไหม
นำเสนอกันเลยนะ นี่ตัวนี้ผมเนี่ยนี่ตัวนี้ทำไปทำมาผมโหลดไปโหลดมามันกลายเป็นเวอร์ชันใหม่ผมนั่งวนอยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชันใหม่เลยนะโอ้โห มัน หมดเลยมันไปอัปเดตแบบเวอร์ชันใหม่เลยผมก็นั่ง
นี่ ใช่
เพิ่งตอนทำ PowerPoint ใหม่เนี่ย
ทีนี้
เป็นเวอร์ชันใหม่
เราก็จะดู
เอาในนู้นใช่ไหม
ในโน้ต มันยังไม่เปลี่ยนหรอกครับยังไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าเรายังไม่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
<laughs>
ดูว่า กลายเป็นเกมแล้วนะครับ
ดู
ปึ๊บ เราจะขึ้นมาในส่วนของเป็นโชว์หน้าจอละ
นี่ตัวหน้าจอ
ทีนี้เรามาดู YouTube นะครับ
โชว์หน้าจอแล้วหน้าจอที่เป็น point
นี่ครับมันหน้าจอแสดงว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่ม PowerPoint นะ
นี่ตัวนี้ตัว นำเสนอนะ ครับนำเสนอ
เราก็มาดูกัน
ทีนี้
จริงอัน ยูทูบอันเก่า ไว้ ที่เรา
ตรงไหน
เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรนี่อาจารย์ก็บรรยายไปอ๋อนี่ก็แล้ว
โอเค ก็ไปเลย ทีนี้ถ้าเราจะดูหน้าจอต้องย่อไว้หรือเรามาต่ออีกจอหนึ่งขยายมาได้ไหมขยายหน้าจอไหมคือเราจะต้องดูตรงนู้นด้วยไง
สไลด์
OBS ดูในภาพรวมของมันใช่ไหมดูได้ไหมได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ เนี่ยตอนนี้
ยัง
เรากำลังจำลองสถานการณ์คำถามของพี่คือผมก็จะตอบไม่ได้นะ
ยังไม่ลอง
ผมไม่เคยทำแต่ว่าณตอนนี้เหมือนว่า
โอเคนี่ก็ไปละ
สมมุติถ้าผมเป็นอาจารย์ที่บรรยายอยู่เรากำลังถ่ายทอดไปสาขาที่สอง
ครับก็
ตอนนี้
สบายเลย
ผมอยู่ที่
สาขาหนึ่งอยู่เนี่ย
ข้างล่างเนี่ย
เปิด YouTube อยู่
อาจารย์ก็ เนี่ยณตอนนี้ปุ๊บอาจารย์ก็สามารถใช้ได้ปกติแต่เครื่องเนี่ยมันคือเครื่องที่ไอทีทำงานอยู่ คือผมกับพี่นั่งอยู่ ข้างล่าง อาจารย์สุวรรณก็บรรยายไป ก็กดเลื่อนสไลด์ไปใช้ตรงนี้กดไป งั้นสาขาสองก็อยู่ตรงนี้อยู่ ทีนี้ปุ๊บ เราก็ทำนี้ให้ก็ได้หรือว่าแบบ ปุ๊บออกมาก่อนแป๊บนึง
เพื่อจะมาดู
คือตอนเนี้ย เราก็จะเอา กล้องของเรา กล้องมันอยู่ไหน คือตอนเนี้ยเราไม่ต้องสนใจเพราะว่า ตอนเนี้ย มันก็จะถ่ายทอดอยู่ปกติใช่ไหมครับแต่ OBS มันดีอย่างตรงที่ว่า
อยู่เดียวหมดแล้วโอเค
คือเราทำอะไรตรงนี้มันไม่เกี่ยว มันนั่นแล้วเพราะใช้วิธีการแคปหน้าจอแต่ถ้าเราใช้ มันต้องมีวิธีที่ เขาว่ากันแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราเซตนี้รอไว้ หมายถึงว่าอันนี้คือหน้าจอที่เราเซตไว้ให้มันเต็ม แต่ว่าเราอยากจะโชว์อาจารย์ด้วยพูดง่ายๆ
อาจารย์อาจารย์โอเคอาจารย์สอนอยู่
ใช่ใช่ใช่บางทีเราก็ต้องเตรียมนี้ไว้ เนี่ยนะครับ อาจารย์อยู่มุมนี้สมมติเราบอกอาจารย์อยู่มุม
ครับครับครับ
อาจารย์สุวรรณพูดอยู่ที่โพเดียม
โอเค โอเคโอเคโอเค อันนี้ อาจารย์ต้องอยู่หน้าหรือหลัง
ก็
ต้องอยู่หลังอยู่หลัง
เราวิธีการเนี่ยเราก็ต้องสั่งมัน ผมสังเกตนะ
ครับ
ถ้าคำสั่งไหนมาล่าสุดมันจะอยู่ข้างบน
จะอยู่หน้า
ดังนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาอาจารย์สุวรรณมาทีหลัง
ค่อยสั่งกล้องทีหลัง
อย่างเงี้ย อาจารย์สุวรรณก็จะทับเป็นมุมเล็กๆเป็นมุมเล็กๆอยู่หลัง PowerPoint เรา อาจารย์สุวรรณก็ขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็กดไปนะ
โอเคครับ
แล้วก็เข้ามาสู่หน้าจอของเราปกติ PowerPoint ออกมาแล้ว อยู่มันจะแค่นี้อย่างเดียว ปรับไปยัง
อ่ะขึ้นนี้แล้วเฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นแล้วนะเอาขึ้นไหม
เนี่ย อาจารย์สุวรรณอยู่ตรงนี้
อ๋อเดี๋ยว
เราก็ต้องมานั่ง set frame ให้มันเหมาะ
เมื่อกี้เฟรมเมื่อกี้ก็ขึ้น
เนี่ย
อันนี้คือเปิดทั้งหมดทั้งพอยต์ด้วยแล้วก็กล้องด้วย
ใช่ คือไอ้ตรงนี้ OBS เราสั่งว่าให้มี PowerPoint ขึ้นแล้วก็อาจารย์สุวรรณอยู่ตรงนี้
เออ เออ
แต่ปัญหาที่มันขึ้นนี้เพราะว่าเรา มาเซตเราต้องมาเซตกันให้เรียบร้อยก่อนจะถ่ายทอด
ครับ
งั้น output ที่ออกมาจากที่วัดเขาเจดีย์เนี่ย ก็จะมี PowerPoint ที่ถ่ายทอดแล้วก็จะมีอาจารย์ที่สอนขึ้น
โอเค แล้วก็อาจารย์รูปอาจารย์ บรรยายอยู่ด้วย
อยู่ข้างล่าง แต่ว่าการทำงานที่สาขาหลักเนี่ย ก็เป็นเวลาปกติ สไลด์ก็เลื่อนดู
เหมือนกับที่ถ่ายทอด บอกรามมสท ถ่ายทอดตรงนี้อาจารย์สอนโอเคโอเค
เดี๋ยวเราก็ดูครับว่า สไลด์ก็จะเปิดตรงนี้ครับแต่อาจารย์สุวรรณพูด
โอเค ในอนาคต
น่าจะใช้ได้
ถ้าวันนี้โอเคนะก็ อย่างน้อยนี่ไม่เสียอะไรเพิ่มด้วยใช่ไหมมีอย่างเดียวคือผมดาวน์โหลดให้ดู เครื่องสเปคให้ดู
สเปค
สเปคเครื่องให้ดู
ของเรามันทำไม่ได้ข้างล่าง
ให้ดู
ก็ตอนนี้พี่ก็เชื่อมเป็นแล้ว พี่เชื่อมได้แล้ว พรุ่งนี้เรามาเทสกันตามเต็มรูปแบบนะครับ พรุ่งนี้ซ้อมจริง อันนี้ซ้อมย่อย
ความย่อยนี่ความใหญ่
ไม่มีนะครับ
ครับโอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาล้างตรงนี้ออกให้หมด
โอเคโอเคโอเค ล้างหมดเอาไปหมดเลย
แต่ว่ากล้องขาตั้งทิ้งไว้เนี่ยแหละกล้องเราผมทิ้งไว้เนี่ย กล้อง มีจะเสียบไว้ก่อนนะครับ
ลองไว้นี่แหละไว้
ครับ
ลองไว้เอาไว้
โอ้ยเปิดโชคดีว่ามีสาย
เครื่องจับกล้องไม่เป็นไร
USB ขับที่เป็นยาวๆก็เลยเชื่อมได้
ใช่ ต้องเอาอะไรเพิ่มไหม ไม่คือก็มีโต๊ะนะหาโต๊ะ
ก็ถ้าจะให้ดีมีโต๊ะที่จะมาอยู่หลังไอ้ตัวนี้
ครับ ใช่ ครับหลังเนี้ย
หลังขาตั้งกล้องตัวนี้ เพื่อที่จะวางโน้ตบุ๊ก หรือว่าเราอาจจะต้องย้าย
เจอกัน
เจอกัน
ใช่
ย้ายเลยดีกว่า
ย้ายเลยดีกว่า
พี่มีโอกาส
ใช่
ช่วยหาช่วย
เพราะย้ายก่อนย้ายกัน
ปล่อยอยู่ล็อกเลยนะ แต่ว่าตรงนี้ถ้าเราแต่ว่าถ้าพี่ ก็แทน
เดี๋ยวผมจะเอามอนิเตอร์มา
ที่ ขึ้นดู ดู ต้องดูกล้อง
ไม่ต้องดูอะไร
จะดูว่า ต้องดู มาแล้วที่ทำเหมือนเดิมก็ดีก็โอเค ส่วนเขา ทำมาก็แบบคนสั่งไม่ทัน แล้วก็เป็นคน
แต่ว่าโอเคดี
เราต้องไม่ลืมนะข้อดับเราต้องมากดเปลี่ยนฉาก
ไม่
เราไม่ไป
ไป ก็เห็นอย่างเดียวเลยไม่ถามก็เปลี่ยน ก็ โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ถ่ายทอดแล้ว
อ๋อพรุ่งนี้ต้องมาสอน
เดี๋ยวเราที่มีการกดด้วยแล้วกดเปลี่ยนตรง
ไม่ได้ต้องคุยกับกันนะเพราะปกติ
แต่ถ้าที่ทำ โอเค
เรา ขนาดเรื่องขนาดเขา แต่ว่าให้เจ้าหน้าที่เขา ให้ดูว่าพี่มา ช่วย จริงๆ
ที่เราไม่อยู่
ไม่
แล้วที่
อยาก ที่
หา
แต่ว่า
อะไรอยู่ อะไรอยู่ ต้องได้ประมาณนี้
ตัว
อาจจะดู
โต๊ะนี่ตัวนี้ ดู กินตัวต่ำเพราะว่าไม่ได้ต่ำตอน
ได้ ต่อกัน
เขาเสียแล้วเขาก็ส่งชื่อ ต้องบังเพื่อ พูดถึงนั่ง พอแรงมาตั้งเนี่ย
ใช่ผมว่างั้นเลย
ลอง
ผมก็ได้เลยนะเนี่ยอาจารย์ว่า
สายสิญ สายสิญ
แล้วก็เปลี่ยนข้างนี้ตะแคง มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ เดี๋ยวปิดไปก่อนนะปิดก่อน มันไม่ได้มีอะไรแค่เราใช้สิ่งที่มีอยู่เลยนะ
คือเอาโต๊ะเก้าอี้ญี่ปุ่น
ได้เลยได้เลย
มานั่ง
ได้
นี่เราลองตั้งจริงๆนะครับ เดี๋ยว พี่จะยกเก้าอี้นี่พร้อมๆกันเลยครับเดี๋ยวยกไปพร้อมกัน ยกไปพร้อมกันใกล้ๆนะ เอาเก้าอี้ไปเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน ตั้งบนนั้นเลยนะ
จะได้บังเยอะ
โอ้ตัวนี้มันกิน
รุดไปข้างล่างได้ที่ เดี๋ยวที่วางโน้ตบุ๊กไม่สะดวก
น่าจะได้อยู่
พอได้อยู่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็มา
ก็มีพื้นที่ใช้เมาส์
เออใช่
เอาว่างๆเลยครับไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวลอง ลองดู
ไม่เป็นไรเอาก่อน
อันนี้นะครับมาลองดู
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอาตัวเดี๋ยวไปเอาตัวนั้นมาติดกับตัวนี้ที่ติดกับไอ้ตัว
พื้นที่ใช้เมาส์
ได้ได้